จะได้รู้ว่าการซื้อจริงๆเนี่ยในความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับคนนี้ได้ตังค์ สามองค์นี้ อยากขายเท่าไหร่ผมจะเลือกสององค์ห้าแสนได้ไหม เอาแค่เอาสององค์ห้าแสนแล้วถ้าโอเคผมจะส่อง เท่าไหร่เอาเท่าไหร่ สององค์หกแสนนะ เดี๋ยว ต้องถามพี่ก่อนสององค์หกแสนถูกไหมผมจะได้ค่อยค่อยดูว่าจะเอาไหม ถูกไหมสององค์หกแสนนะ สรุปสององค์หกแสนแน่นะ ห้าแสนห้าได้ไหม
ไม่ได้เอา
ไม่ได้เอาหกแสนนะโอเคเดี๋ยวผมเขาบอกว่าเป็น rare item นะเพื่อนๆดูนะ สนิมทั้งเหรียญเลย rare item อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดูนะสององค์หกแสนนี่ผมยังไม่ส่อง
ใครยังไม่ส่องพี่ต้องบอยส่อง
ถ้าถ้าส่องแล้วเหลือห้าแสนได้ไหม
มันก็
โอเคสององค์หกแสนนะเดี๋ยวผมดูนะ นะหกแสนนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะสนิมทั้งเหรียญเลย
พี่เดินอ้อมไปข้างหลังแล้ววิ่งเจอโอ้โหแล้วเดี๋ยวผมแจก
อ่า โอเค เอาเงินให้พี่เขาหกแสนอ่าสองเหรียญนะเขาเรียกเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะดูไว้นะเขาเรียกเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าการจ่ายตังค์จริงๆเป็นยังไงนะเราจะได้รู้ว่าการเช่าจริงๆเป็นยังไงเห็นไหมสองหกแสนสนิมเยอะทั้งองค์เหรียญหนึ่งแต่เหรียญหนึ่งพอได้พอได้สภาพพอได้นะครับสองเหรียญหกแสน จะได้รู้ว่าการซื้อจริงๆเนี่ยในความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับผมไม่ได้รู้จักกับเขานะผมรู้จักกับพี่เปล่าไม่รู้จัก
ผมอ่ะไม่รู้จักพี่บอยแต่ผมเคยเจอกัน
อ้าว โอเค